ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างธารน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
สวยมาก เห็ดดำ Trattkantarell ค่ะทุกคน ขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่สวยมากเลยค่ะ รับชมกันยาวๆนะคะ ใครที่ชอบสายตัดรวบตึงรวบตึง ต้องมาดามบ้านนาสวีเดนเลยค่ะ ขารวบตึงเห็ดขาดำนะคะ เห็ดดำ ภาษาสวีเดนเรียก Trattkantarell ค่ะ ดูสองดอกนี้ค่ะทุกคน สวยมาก ให้ชมก่อนนะคะ สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ แต่เห็ดดำคือสวยมากทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าใครจำได้ที่วันบอกว่าเห็ดดำทรงดอกไม้ ก็ยังบานไม่เป็นดอกไม้นะคะ แต่ว่าโอ้ยแค่นี้ก็ฟินค่ะ เขาจะมีขอบแบบเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นเห็ดดำที่ทรงสวยค่ะ มันน่าจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ว่ามันก็คือ Trattkantarell นั่นเองค่ะที่สวีเดนอุ้ยสวยมากพี่น้อง ถ้ายาวพอจะรวบได้ก็รวบเลยนะคะ โตช้ามากทุกคน มีที่โดนแดดไปบ้างแล้วนะคะ ก็รวบเก็บเฉพาะดอกสวยๆขาสวยๆค่ะ ใช้มีดเก็บมันคือจะแงะเข้าไปตามดอกที่สวยได้แบบนี้นะคะ อันไหนไม่สวยก็ทิ้งไว้เป็นสปอร์เป็นเชื้อเห็ดค่ะ ให้เห็นขา รวบตัดรวบตัด ขอบคุณที่ชอบการกัดเก็บของวันนะคะทุกคนติก็เยอะคนชอบก็เยอะค่ะ ส่วนหลายคนนะคะ บอกว่าชอบแบบนี้แหละ รวบไปเลยไม่ต้องลีลาเนี่ยแหละค่ะ การเก็บเห็ดดำของวันนะคะ มันน้ำหนักเบาค่ะ ถ้าเรามัวแต่ลีลานะคะ เราก็ไม่ได้น้ำหนักตามจำนวนที่เราต้องการค่ะ โอ้โห ดูเห็ดดำกลุ่มนี้ค่ะ สวยมากเลยพี่ๆน้องๆเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ถึงจะโอเคนะคะ ทุกคนรวบตัดทีละกำอันนี้หนังไก่ค่ะ สวยๆก็เอานะคะ ก็เห็ดดำค่ะ Trattkantarell ค่ะ วันเรียกเห็ดทัดนะคะทุกคนมีเห็ดดำตามทางเดินเต็มเลยค่ะ จุดเล็กๆ แต่ว่าได้เก็บเรื่อยๆค่ะ มาเจอเห็ดดำ Trattkantarell ด้วยค่ะ เดี๋ยวเด้อ เก็บใส่ถุงค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะทุกคน มีเห็ดหลายอย่างมากอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเรียกว่าเห็ดหมอกนะคะ แต่วันไม่รู้ว่ากินได้ไหม แล้วก็มีเห็ดขอนสนด้วยค่ะ นี่ขอนสนดอกเดียว มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ กำลังเริ่มเกิด เต็มเลยพี่น้อง เราก็เก็บที่ขายาวๆก่อนค่ะ ดอกใหญ่ก่อนนะคะ บางดอกนี่ สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ ตามทางเดินพี่ๆน้องๆ บานเป็นดอกไม้เลยค่ะ ดูสวยมาก อดเก็บไม่ไหวเลยนะคะ แดดก็เริ่มออกด้วยค่ะ ถ้าเดินจริงๆ 10 นาทีถึงรถนะคะ แต่อันนี้เดินไม่จริงจ้า เก็บเห็ดไปตลอดทาง ดูดอกนี้ สวยเป็นดอกไม้เลย <laughs> บางคนบอกว่าอย่าโชว์นักเลย รีบๆเก็บเถอะ <laughs> บางทีคนเก็บก็อยากฟินนะคะ เพราะว่าชอบเก็บเห็ดก็ชอบดูรูปร่างของเห็ดที่สวยงามแบบนี้ด้วยค่ะ มันยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่มันเยอะมากเลยค่ะปีนี้ ตรงนี้ขึ้นกับหญ้า จริงๆขึ้นกับหญ้าวันไม่ชอบเก็บเลยค่ะ เพราะว่ามันเก็บยากนะคะ เรียกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่ะทุกคน แต่ตรงนี้คือสวยมากเก็บซะหน่อยค่ะ ตรงนี้สวยมาก โชว์ซะหน่อยค่ะ ขาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็แสงนะคะ ยิ่งสวยเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ ป๊าด งามงาม ดอกเล็กเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกไหมนะคะ หลังจากนี้ก็จะหนาว หนาวมากๆค่ะทุกคน เห็ดมันปูก็ยังได้เก็บอยู่ค่ะ ฮัลโหล นี่มาเจอเห็ดขอนสนอีกแล้วค่ะ เก็บเก็บเก็บ บอกแล้วนะคะว่ารอบนี้เจอก็เก็บค่ะ เพราะว่าอร่อยจะกินแล้วจ้า ก่อนหน้านั้นไม่เคยกล้ากินนะคะ ตอนนี้กล้าแล้วค่ะ เวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นกอๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก เหมือนเห็ดออริจิญี่ปุ่นนะคะ รสชาติก็อร่อยประมาณนั้นค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
นี่คือผลงานเห็ดดำของเรานะคะ
เป็นดังแดนสายลมเย็น
เยอะมากเต็มตะกร้าเหมือนกันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจ
ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
Thank you for
เริงร่าชัดเจน
watching my channel.
เช่นทานตะวัน
Goodbye. Bye bye ค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา